สวัสดีครับ ช่องพ่อใหญ่รส ชาแนล มื้อนี้มาพบมาพ้อพี่น้องคือเก่าครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะครับ เป็นช่องน้อยๆ เอาผักพืชสวนครัวนะครับ สวนครัวผักบ้านๆ มาฝากพี่ฝากน้อง เป็นคลิปเบิ่งเพื่อความสนุก เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินนะครับเด้อพี่น้องนะครับ เนี่ย ผักชีลาวนะครับ เนี่ยกำลังงาม ต้นหอมนะครับ เป็นแปลงของแม่ลุนพ่องาคือเก่านะครับ เนี่ย มื้อนี้กับยามมื้อแลงบ่ายๆ นะครับ เพิ่นมาเก็บผักเตรียมไปขาย อยู่ตลาดนัดบ้านละว่านะครับ บ้านใกล้เคียงนะครับ เพิ่นก็สิเก็บไปขายทุกวันพฤหัสวันอาทิตย์นะครับ เนี่ย ผักกระจ้อนกำลังงาม กำลังดอกอวบ ดอกสีเหลืองกำลังจูม กำลังพอดีลวกแซ่บแบบหวานๆ นะครับ พี่น้อง เนี่ย ผักปลอดภัย ผักปลอดสารนะครับ กำลังเด็ดนะครับ มื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นบ่ลงใส่ด่างติ ลมมันแฮง ปกติที่บ่อยู่เลยเด้ครับ นี่สิลงไปใส่ด่างใส่มองอยู่แก่งละว่า แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าลมมันแฮง คลื่นมันแฮงนะครับ ลงบ่ได้ติพ่องา เลยมาเก็บผักซอยแม่บ้านแม่ลุนนะครับ เนี่ย เก็บผักไว้ เด็ดเอา เด็ดเอานะครับ เสียงก๊อบก๊อบมันกรอบนะครับ เนี่ย การลวกกินแล้วมันแฮงที่กรอบคักกว่านี้นะครับ ผักเรา แฟนคลับเราอยู่บ้านละว่านะครับ หลายหลาย เนี่ย กำหนึ่ง กำหนึ่ง กำบักง่าง 10 บาท จนกำ จนยางอันฮัดยางน้อยๆ นี่ขาดพุ้นละ <laughs> เฮ็ดกำใหญ่นะครับ เนี่ย ซื้อกำหนึ่งก็กินผู้เดียวบ่หมดพุ้นแล้วนะครับ ให้หลาย นั่น มัดไว้พร้อมเด้อครับ เนี่ย เนี่ยล่ะ กำละ 10 บาทพี่น้อง เนี่ย สวยๆ งามๆ นะครับคุณ กำ 10 บาท 10 บาท เผลอๆ เว้าถืกกัน
สามกำ 20
สามกำ 20 <laughs> เป็นจั่งซั่น <laughs> จั่งซั่นเด้ เว้าถืกกัน ขอกินบ่ อันบ่ถี่เด้พี่น้อง เป็นจั่งซั่นนะครับ โอ้ งามงาม ผักคะน้าตัดไปไปแล้วเนี่ย
บ่
บ่ได้ตัด เนี่ย
แต่ผักชีก็ทันได้ลกเอาอยู่
ได้ส้มปลาบ่ล่ะ
บ่ ส้มปลา เขาไปหมดแล้ว เฮ็ดยามใดก็เบิด
โอ้ ส้มปลาเฮ็ดยามใดก็หมด ขอแต่ว่าคั้นเนาะ
เขาโทรมาเอา บ่ได้ไปส่งยากซ้ำ เขามาเอาบ้าน
พุ่น เรา ปุ๋ยกับปุ๋ยธรรมดาครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ขี้งัวนะครับ ใส่กับปุ๋ยอันยูเรียแหน่นิดๆ หน่อยๆ นะครับ เรื่องอันยาฆ่าแมลงนี่บ่ต้องถามถึงนะครับ สังเกตเบิ่งใบโลดพี่น้องเนี่ย เป็นหัวจองปองแกงแปงอยู่เนี่ยนะครับ
บ่ได้ฉีดจักเทื่อ
บ่ฉีดบ่หยังนะครับ เพราะว่าเจ้าของก็ลวกกินคือกัน ผู้เพิ่นซื้อไปเพิ่นก็มั่นใจ เพิ่นก็กินผักเข้าไปแล้วก็มีเป็นผักเพื่อสุขภาพนะครับ บ่ปนเปื้อน บ่มีสารพิษอิหยังสะสมนะครับ เพราะว่าอยู่นี่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นี่ที่มีเจ้าหน้าที่เด้ครับ หน่วยงานราชการนะครับ ก็มาสุ่มตรวจนะครับ สารตกค้างนะครับ ก็ปรากฏว่าบ่มีนะครับ ปีใหม่ว่างหั้นเพิ่นก็ตรวจไป หว่างช่วงหว่างวันที่ต้นๆ เดือนนะครับ ก็บ่มีสารตกค้างนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เนี่ยผ่านมาตรฐานนะครับ กำลังที่เป็นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ เพราะว่าทางหน่วยงานราชการมันก็เล็งเห็นความสำคัญแหล่งอาหาร อยู่ในอำเภอบ้านไผ่ของเฮานี่แหละครับ ก็คือแหล่งใหญ่ๆ ก็คือมีอยู่ที่เห็นๆ นะครับ ก็มีอยู่บ้านนาโพนะครับ แล้วก็มาบ้านซีกอค้อนะครับ ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้แหละครับ ที่เป็นหลักๆ ของแหล่งอาหารของอำเภอบ้านไผ่ของเฮานะครับ นี่ครับ ก็เพิ่นก็เข้ามาสนับสนุนหลายอย่าง พวกชีวภัณฑ์ พวกไตรโคเดอร์มานะครับ พวกบาซิลลัสบีที พวกฆ่าหนอนเป็นสารชีวภัณฑ์สกัดจากธรรมชาตินะครับ สนับสนุนในส่วนนั้นนะครับ ก็ถือว่าเพิ่นเล็งเห็นความสำคัญอยู่นะครับ ก็จั่งว่าเป็นที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็เป็นที่เจริญหูเจริญตาของผู้พบเห็นล่ะครับ แขกไปไทยมานะครับ เนี่ย เห็นผักแบบนี้ก็ โอ้ สดชื่นนะครับ อากาศก็ดี บรรยากาศก็ให้นะครับ เนี่ย อยู่ริมแก่งละว้านะครับ เนี่ย ฝั่งทางพี้ก็บักถั่วแปบ เฮ้ย กำลังเป็นดอกเป็นหน่วยพี่น้อง ซุปแซ่บแท้เด้นี่ ซุปใส่ปลากานะครับ เรียกว่าปลาเข็งนี่นะครับ ที่แน่ๆ ก็ซุปใส่ครกเลยเพียงครับพี่น้อง มันจั่งแซ่บนะครับ <laughs> นะครับ เนี่ย บักถั่วแปบนะครับ นี่เราก็เฮ็ดกำขาย มีข้าวโพดด้วยครับนี่ ขายบ่แพงนี่ นี่ ต้มแล้วนี่ สามฝัก 20 บาทครับ ฝักใหญ่ๆ นะครับ เนี่ย นี่ผักเราเฮ็ดเป็นกำเป็นกำไว้ งามนะครับ เนี่ย กำละ 10 บาท สามกำ 20 นะครับ ทั้งพี้ก็ต้นหอม เอ๊ะ มันยาวโจโลดอยู่บาดนี้ สูงปานพญางาโลด ทั้งเทิงก็เป็นบักงงเงี้ยว หรือว่าบวบงูนะครับ นี่เราบวบคุ้มไว้นะครับ หวานๆ นะครับ แซ่บนะครับ ไร้สารปลอดภัยนะครับ นี่ใส่เข่งเลยเด้อครับนี่ อันนี้ผักหม เกิดโดยธรรมชาติ ไว้อ่อมใส่อันปูใส่ปลาใส่หมูนี่สุดยอดเลยครับ ผักหมหรือว่าลวกจังซี่มันสิเป็นมื่นๆ นะครับ
เปิดเบิ่งอันนั้น อันนั้นด้วยนั่น ดอกผักของมันเยอะ
ดอกผักเหลืองเออเห่ออยู่พี่น้อง พุ้น นี่ยังส่วนหนึ่งนะครับ นี่ไปนี่พอ 20 นาทีนะครับ นี่ยุ่มย่ำยุ่มย่ำหมดนะครับ เนี่ย เป็นจั่งซั้นนะครับ รถซาเล้งประจำตำแหน่งเราคันนี้ล่ะ หาเงินแสนนี่ครับ บ่แม่นหาเงินหมื่นนะครับคันนี้ เป็นจั่งซั้นนะครับ กำลังเก็บนะครับ เทิงปวดแอว สองคนผัวเมียบ่ต้องจ้างแรงงานนะครับ อันแปลงนี่ยกขึ้นนี่ก็ใส่ผัวเด้นี่ ใส่รถไถผัวเด้นี่ บักกะจก บ่ได้จ้างรถไถยากนะครับ พี่น้อง กลนทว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 นนะครับ เนี่ย ออกกำลังกายไปนำ อายุ 60 แล้วเด้ แบกบักกะจกแอวยังซื่ออยู่เนี่ย บ่คดบ่เคี้ยวเลยแอวลาว แต่ว่าผมอยากกอมดอก กลัวลาวได้เกิดรุ่นลาว <laughs> เป็นจั่งซั้นนะครับ ก็ย้อนว่าสุขภาพลาวกินผักปลอดภัยปลอดสารพิษนี่แหละครับ เนี่ย เฮ็ดไปด้วยความผักเฮาปลอดภัยปลอดหยัง เฮาก็เป็นบุญเด้เนาะ ได้บุญ สุขภาพเฮาก็แข็งแรงคือกันเด้ เพิ่นไปกินแล้วเพิ่นก็บ่ผิดโรคผิดภัยเพิ่นจั่งซี้ ก็เป็นบุญของเฮาอีกเด้ มันเป็นจั่งซั้นนะครับพี่น้อง พอได้เว้าพอได้จา โจจิโจยกันยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งความขยันขันแข็งของเพิ่นนะครับเนี่ย บ่อยู่ซื่อๆ นะครับ ประหยัด ประหยัดแบบว่าอันบ่แม่นขี้ถี่เด้ ประหยัดเพราะว่าของอยู่ในครัวเรือนเฮามี เฮาบ่จำเป็นต้องซื้อเพิ่น ก็ซื้อแต่พวกเฮาเฮ็ดบ่ได้นั่นล่ะ พวกผงซักผ้า ยาน้ำยาล้างจานจั่งซี้ ผงชูรส ผงนัวจั่งซี้ก็ซื้อเพิ่นอยู่ เกลือจั่งซี้ก็ได้ซื้ออยู่เด้ เฮ็ดบ่เป็นนะครับ ส่วนผักส่วนไปประกอบอาหารจั่งซี้ก็เก็บอยู่ในสวนนี่แหละ แบ่งปันอยู่นำหมู่นำพวก แบ่งปันกัน เจ้ามีข้าวโพด ข้อยมีผัก ข้อยมีบักแตง แลกเปลี่ยนกันเด้พี่น้อง อันบ่แม่นว่าขายอย่างเดียวเด้ ปันกันอยู่ในกลุ่มนี่แหละครับ เพื่อความสามัคคี เพื่อความร่วมมือร่วมใจกันเฮ็ดกิจกรรมต่างๆ อยู่ในสวน ยามนั้นยามนี้ งานส่วนรวม งานทางหน่วยภาคงานรัฐเพิ่นเข้ามาจั่งซี้ก็ร่วมมือร่วมใจกัน เพิ่นเห็นเพิ่นก็มาดูดูครับ จนว่า อันบ่อยากให้เพิ่นมาพุ้นล่ะ มาดูโพดลางเทื่อนะครับ <laughs> อันนี้ก็เว้าเล่นเด้อพี่น้อง อย่าดราม่านะครับ คลิปนี้มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม ช่องพ่อใหญ่รส ชาแนล สวัสดีครับ